สูงคักบ่พี่น้อง
สวัสดีเด้อจ้าเด้อ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อากาศดีพี่น้องค่ะ ตื่นเช้ามาเห็นแดดเปรี้ยงป้าง อากาศดีก็สิออกไปหาแนวอยู่แนวกินค่ะพี่น้องค่ะ สิไปหาพู้นละเก็บผักป่าหญ้าป่าอยู่แถวแถวอั่นข้างหนองพู้นละ หม้องที่เคยเห็นไว้พู้นละพี่น้องเอ๋ยว่าสิมาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดเมนูแกงเทโพว่าซั้นมื้อนี้ เห็นป่าผักบุ้งป่าหม้องที่เคยไปเก็บ มื้อนี้ก็เลยตั้งใจว่าสิไปเอาอีกค่ะพี่น้อง มามามาเดินทางไปนำกันค่ะ อันนี้ก็คือระหว่างทางค่ะที่ระหว่างทางที่สิไปเอาผักบุ้งฝรั่งมาเด้อค่ะเด้อ มาเดินทางไปพร้อมๆกันจ้ะพี่น้องจ๋า ใกล้ฮอดแล้วค่ะใกล้ฮอดแล้ว
บุ้งที่เราจะมาเก็บวันนี้มาถึงแล้วจ้า มามื้อนั้นยังบ่ทันได้อันนั้นพี่น้องค่ะ ต้นยังบ่ทันได้ใหญ่มามื้อนี้โอ้ยสุดยอด ใหญ่มาก สูงคักบ่พี่น้อง ดูพี่น้อง ใหญ่ เยอะมาก ทั้งใหญ่ทั้งยาว ผักบุ้งทั้งนี้เป็นต้นพี่น้องคะ ทั้งทั้งบ้านเราเป็นเครือแต่ทั้งนี้เป็นต้นนะคะ <laughs> สะใจบ่พี่น้อง
เอ้ยสะอ่อนป่าผักบุ้งป่านี่ โพดว่ามันงามซะพู้นน่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องค่ะ จะใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งสกูตเตอร์ น้อยคันนี้ สูงกว่ารถสกูตเตอร์น้อยคันนี้พี่น้องเอ้ย โพดว่ามันงามคักงามแน่มึงดู สะออนสะออน มีแต่ยอดอวบๆพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักแกงเทโพนเนาะค่ะเนาะมาเอาไปแกงเลยจ้ะเด้อยอดงามหลายแถวนี้ เบิ่งพี่น้องค่ะ ว่าอยากพากเป็นป่าอยู่ค่ะ เป็นป่าเลย ต้นเนี้ยลำใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ อยู่ส่ำแขนพุ่นน่ะฟังเสียงฮักเด้อ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักกินมาเอาเด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะยอดงามหลายทั้งบ้านเนี่ย ทักมาทักมาพุ่นพี่น้องเป็นป่าเลย สะใจบ่ ดูพี่น้องลำของต้นผักบุ้งจะใหญ่เท่าแขนเลย ดู ใหญ่มาก ดูลำของต้นผักบุ้งพี่น้องใหญ่มาก เอายอดเดียวก็คือ สามยอดเนาะพี่น้องเนาะคือแล้วเลยอ่อนๆก็มีค่ะ เยอะแยะ แต่บ่เอาหลายค่ะพี่น้องค่ะพอแล้ว แต่มาพอจุ่มนี่โอ้ยยอดงามหลายยอดใหญ่หลาย ก็เลยถ่ายให้พี่น้องปองปายเราเบิ่งนำอีก คือแบบ โคตรใหญ่เลยก็อยาก แก่ไปจักหน่อยแต่เราก็หา ยอดอ่อนๆมันเอาพี่น้องค่ะก็อย่าเด็ด เอาสูงเนาะเอาก็เอาพอเอาไปปลายมันโคตรใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ หน่ออ่อนๆกำลังเกิดก็มีพี่น้องพู้นน่ะ หลายค่ะ มีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะ สุดยอดเลยอะค่ะ กำลังเกิดเอาหน่ออ่อนๆแบบนี้พี่น้อง